อานนท์นนท์เอาอะไรไปบ้างครับไปเที่ยว จัดก่อนเร็วเอาอะไรไปบ้างลูก อ๋อ อ๋อ อืม อืมแล้วเอาอะไรไปอีกครับเอาอะไรไปอีก อืม อ่ะแล้วเอาอะไรไปอีกครับ อืม
กินกันเด็ก
เออครีมกันแดดอ่ะ แล้วอะไรไปอีกครับ
นี่อีก
อะไรลูก
ไม่ไม่มันคือ
อ๋อยาสีฟัน อืม แล้วอะไรไปอีกครับเอาอะไรไปอีกครับ พอยัง ไปเที่ยวแค่นี้พอไหมเอาอะไรอีกเอาเอาอะไรอีก
เอีย